พ่อพ่อพ่อ
อะไรไปชา
หนูอยากกินมะม่วงน้ำปลาหวาน แต่หนูหาน้ำปลาหวานไม่เจอ
แล้วทำไมอ่ะ
พ่อในบ้านเรามีแต่ขวดเค็มๆไงพ่อ หาซื้อได้ที่ไหนอ่ะ อยากกินจังเลย
ไปที่หลักฟองไปหาซื้อน้ำปลาหวาน
เย้ เร็วแน่เร็วแน่เร็วแน่
โอ้ย อ้าย
เมีย
มึงสิฟ้าวไปหาแมงติเดี๋ยวนี้ โอ้ย
พ่อพ่อ
อะไรลูก
สมัยพ่อเรียนหนังสือพ่อกับแม่จีบกันยังไง
พ่อบ่ได้จีบได้ล่ะแม่มึงเรียนน้ำพอได้ล่ะ
เฮ้ยจะแม่นมึงเว้าเข้าข้างเจ้าของคักเนาะบักผากเอ้ย
อ้าวพ่อ
ยิง
อีหยังน่ะ
ระหว่างมีผัวกับบ่มีผัวตัวเลือกเอาหยัง
มีผัวกับบ่มีผัว
เออตัวเลือกเอาหยัง
ก็มีผัวแล้วเนาะ
เลือกเอามีผัว
แม่น
ผู้ใดคือว่ามีผัวมันลำบากเด้
ก็บ่ลำบากเลยล่ะ
เอาไปยังคือว่าจั่งซั้น
ซักผ้าล้างถ้วยถูบ้าน
เออ
ก็บ่เห็นเมื่อยเลยล่ะ
เอาไปยังคือว่าจั่งซั้น
อากับผัวมันคนเฮ็ดเนาะ
เฮ้ย จะพากันหาไหลยอดวิว นี่ หายอดผักบุ้งนี่ แนวมันสิได้ผัด นี่ ผัดผักบุ้งไฟแดง แซ่บ เนี่ย ซุมเจ้าสิไปหายอดวิวนี่หายอดผักบุ้งนี่ไปบัดไปผัดกินพี่น้องไป ผมไอวิทย์นะครับ ทำบุญกับพี่หญิงนะครับ ผม
กินข้าวกับอีหยัง
ครับผมมานั่งกินข้าวอยู่ห้องครัวนะครับผมสองคน
กินข้าวกับอีหยัง
กับพี่หญิง กินข้าวกับอีนี่ครับผม <laughs> บ่แม่นครับเว้าหยอกๆครับพี่น้องนี่ครับผมกับข้าวนี่ครับ กินข้าวกับต้มเส้นนะครับผมบ้านเฮาเอิ้นก๋วยเตี๋ยวนะครับผมเส้นก็หมดแล้วนะครับผม กินแรกๆก็เช็ดขนมนะครับพี่น้องนี่ก็ต้มขนม
แซ่บอยู่ว่ากินข้าวมื้อนี้
แซ่บอยู่ ใครก็มาเหยียบปากอยู่
ฮะ
ใครก็มาเหยียบปากอยู่
บ่ ปากบ่
เย้นะครับผมบ่แซ่บบ่ได้นะครับผม
เดี๋ยวสิบ่ไปซื้อให้กินอีก
แต่เขาจะบ่ซื้อให้กินนะครับผมแล้วกินง่ายๆครับพี่น้องเอ้าพอจะบ่กินเดี๋ยวเอามาอีกจักจานเนี่ย
ว่าบ่แซ่บปานใด
เวลาว่าง เวลาซักผ้า บ่ต้องเมียได้บอก ซักโลดซอยกัน มันบ่แม่นหน้าที่ดอกเขาเอิ้นว่าซอยกัน
เหรอ
แม่น ต้องให้ไผได้บอกดอก โอ้โหหน้าที่ เฮ้ย มันสูคัก ครับผมไปวิทย์นะครับ มื้อนี้ผมสิเป็นพ่อบ้านใจกล้านะครับผมกล้าทุกอย่างเกี่ยวกับเมียผม นะครับผมโดยเฉพาะเรื่องของเมียนี่แหละ
กล้าอีหยัง
กล้าทุกอย่างที่เมียบอก
เออ แล้วกล้าแนวอื่น อ้าวนี่
อีหยังนี่
ตะกร้าผ้า สีสวยๆนำสิบ่ไหล
นี่นะครับพ่อบ้านใจกล้า กล้าทุกอย่างที่เมียบอก วิชา
อะไรพ่อ
ใกล้สอบไปยังนี่
สอบอาทิตย์หน้าพ่อ
สอบอาทิตย์หน้าแล้วลูก
ใช่
เอางี้ วิชาคณิตศาสตร์น่ะถ้าเองสอบได้เต็ม100พ่อมีรางวัลให้ 1,000เลยเอา
แม่ให้อีก 500
Wow. จริงๆนะ
จริงๆ
พ่อให้เท่าไหร่นะ
1,000
แม่ล่ะ
แม่ให้อีก500
โอเค รวมกันได้2,000หนูไปอ่านหนังสือละ
เนี่ยมึงเอ้ยแต่เงินร่วมกันมึงก็ได้2,000สิผ่านบ่เนาะ
ไอ้วิทย์ไอ้วิทย์
มียัง
โทรศัพท์มันคือแตกนี่ เจ้าฮู้บ่ผู้ใดเฮ็ดแตกนี่เจ้าแม่นบ่นี่เฮ็ดนี่
เออไม่ยัง
เจ้าเฮ็ดจังไดจังแตก
ไอ้ทดสอบโหมดการบิน
ทดสอบโหมดการบิน
เออ
ทดสอบแบบใดนี่
ไอ้เปิดโหมดการบินอะไรแล้วโยนขึ้น มันเลยตกลงมามันแตกมันคือบ่บินยังวะ
โยนโทรศัพท์อ่ะนะ
เออ
โอ้ยบักเวรมึงเอ้ยไปหารับจ้างซื้อโทรศัพท์มาให้กูเลย โอ้ยหมดคำสิเว้าคัก ไอ้ห่านี่
ทดสอบโหมดการบินเนาะ